เริ่มถ่ายแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มถ่ายแล้วครับดูนะครับ กล้องเขายังเก็บภาพบรรดารถสมาชิกเพื่อนๆนะครับ ผมกำลังเก็บอยู่นะครับนี่ครับนี่ตากล้องนะครับ ลองดูครับนี่นะครับ นี่นะครับกำลังถ่ายอยู่ครับ ดูไฟครับนี่ไฟ เขากำลังแพนมาที่กล้องนะครับนี่ในเบื้องหลังนะครับ เราก็อยู่เบื้องหลังนะครับทำเสียงดังไม่ได้ เสียงดังเดี๋ยวมันจะฮา ดูนะครับ ดูนะครับนี่นะครับดูนะครับนี่ครับ
โอ้ข่าวโบ๊ะข่าวโบ๊ะเลยครับ
ดูพี่หมอครับ พี่หมอพิธีกรครับพี่หมอพิธีกรอยู่นู่นครับ
พี่หมอครับพี่หมอ
อยู่นู่นครับ
อันนะครับ
รอนะครับ มีเหล่เล็กน้อยครับมีเหล่เล็กน้อย
นี่รายการรถไม่นิยมนะครับ
เดี๋ยวว่าถ่ายรายการเสร็จพี่หมอจะถอนหนวดให้คนละเส้นเป็นที่ระลึกนะครับ นะฮะก็จะถอนนะครับยิ่งถ่าย ดูก็นี่คือทีมงานนะครับ ทีมงานครับของรถนิยมนะครับ ผม
ทีมงานเหนื่อยกันมากครับวันนี้
เสียดายนะวันนี้ท่านประธานไม่มานะครับ ถ้าท่านประธานมาจะฮากว่านี้รถผมก็ไม่มานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับให้น้องๆได้เกิดมั่งครับ
รถ อ๋อ
ไม่อยากแย่งซีนน้องๆครับวันนี้
ฮันแน่
พี่เสียสละครับผม
ครับผม
โม้ตลอดครับ ยังมีอีกรายการหนึ่งยังมีอีกรายการหนึ่ง
รายการอะไรครับ
ไม่บอกครับ
เซ็กซี่วอชครับ
โอ้ยทำรายการกันเองอ่ะ
รถพี่ต่ายจะเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ผู้หญิงอาบน้ำให้ครับ
ใช่ครับ นั่นแหละฮะเข้าแล้วออกไม่ได้ครับ กลับไปต้องฉีดยาครับ นี่นะครับ ดูนะฮะนี่คือเบื้องหลังนะครับนี่เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศพระปฐมเจดีย์นะครับ
เห็นไหมภาพสวย ตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วครับเพิ่งจะได้เริ่มถ่ายกันนะครับดู
5 ทุ่มกว่านะครับ ค่าถ่ายทำของเราก็คิดเป็นเหล้าเป็นกลมนะครับ
ใช่ฮะเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เราจะไปโรงแรมเวลนะครับ
เราไม่เอาเป็นเงิน
มีอะไรดีไม่รู้ครับ
เวลมันแปลว่าอะไรครับพี่
เวลแปลว่าเลวครับ <laughs> bad แปลว่าดีครับ
Well done
นี่นะครับ ดูครับความสวยงามของรถช้างเหยียบนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับ โอ้โห
คอนเซ็ปต์ของเราวันนี้คือ
ช้างกูอยู่ไหนครับ
ช้างกูอยู่
นะครับ เรามาในวันเรื่องงานช้างกูอยู่ไหนนะครับ ช้างกูอยู่นี่แหละฮะอยู่ที่องค์พระปฐมนะครับตอนนี้ครับ
ช้างอ่ะมันต้องมีชื่อตั้ง
ดูนะครับ
ใช่
พลายมีพลายครับ เป็นพลายนู้นพลายนี้ครับ
ภายในตัว
พลายเป็นตัวผู้พังเป็นตัวเมียนะครับเวลาเรียกช้างนะครับ
อ๋อผม
เรียกเป็นเชือกนะครับ เยอะๆเขาเรียกเป็นโขลง
ครับผม
นะครับถ้าฝูงก็เรียกควายครับ
เดี๋ยวนี้มีพายเกี่ยวซ่า
นะฮะ พลายเกี่ยวซ่า
ไฟเขียวซ่าอีก
พลายทองแดงเงี้ยฮะ ไม่น่าเชื่อ
เวลา
มีแต่ช้างตัวผู้ไม่มีช้างตัวเมียเลยครับเนี่ยกำลังหา
ไฟเข้าหน้าพี่ต่ายนะครับ ดูดีขึ้นอีกหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้หน้ามันนะครับผมด้วยความอากาศร้อนนะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนิดหน่อยนะครับ
ดูหมวกครับดูหมวกนิสสันครับ
นิสสันนะครับสปอนเซอร์เรานะครับ
ขอบคุณนะครับ
เสื้อด้วยครับ ขอเสื้อนะเสื้อมอหน่อยครับนิสสันครับถ่ายหน่อยครับ
ขอเสื้อนะครับ นิสสันสนับสนุนครับ
นี่ครับนิสสันนะครับ
ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ของเราเลยนะครับนิสสันนะฮะโอ้โห
<laughs> ซูมไม่รถ
อมรอยู่ในกล้องนี่อมรตัวใหญ่มากเลยนะ
ซูมไม่รถพี่อมรโอ้ซูมไม่ได้อีก
ตามคำทำนาย
มาแล้วนะ
ดีใจนะครับวันนี้ผมบอกตัวถ่ายอยู่เนี่ยอัดอยู่ว่า
อยู่ครับ
วันนี้ผมบอกว่าผมดีใจนะฮะว่ามาเยอะมาก20 คันไม่เคยคิดจะเยอะอย่างนี้
ไกลสุดเลยนะครับ
นะครับ ดีใจดีใจครับ แล้วก็จะให้ทุกคันได้ออกรายการกันหมด เรียกมาทีละคันสัมภาษณ์แล้วถอยกลับถอยกลับนะครับ เราคุยกับทีมงานเขาไว้แบบนี้นะครับ ผมจะเป็นพิธีกรร่วมกับพี่หมอนะฮะเป็นกูรูในเรื่องช้างนะครับ ผมคอยแซวคอยยุแยงอะไรแกให้เกิดบรรยากาศความสนุกสนานนะครับ
กรุงเทพครับ
งานนี้เราทุ่มเต็มที่
รถไฟฟ้ามาจากกรุงเทพ
ลองสนุก โอเคเบรกหน้าเจอกันใหม่ ครับ